สวัสดีค่ะ พบกับสรุปข่าวเด่นประจำสัปดาห์ กองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง ห้า กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดิฉันนางสาวถาปนิกพรหมจันทร์ผู้รายงานข่าว เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกค่ะ ผู้อำนวยการกองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง ลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงานของสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่สองค่ะ วันพุธที่ หนึ่ง กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกา นายชูชาติรักจิต ผู้อำนวยการกองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง นายเสกสิทธิ์โพชัย ผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมชลประทาน ด้านพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลางและคณะ ลงพื้นที่ตรวจงานและร่วมประชุมติดตามผลการดำเนินงาน และความก้าวหน้าของงานในความรับผิดชอบของสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่สอง โดยมีนายธนพลสงวนตระกูล ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่สอง พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับ ทั้งนี้ได้ถ่ายทอดนโยบายในการปฏิบัติงานของรองอธิบดีฝ่ายก่อสร้างและกองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง เพื่อเป็นกรอบแนวทางในการปฏิบัติงาน พร้อมกันนี้ได้รับฟังการรายงานความก้าวหน้าของงานก่อสร้างและได้เร่งรัดการขับเคลื่อนงานตามโครงการพระราชดำริและงานในความรับผิดชอบให้เป็นไปตามแผนงานที่กำหนดไว้ ณ ห้องประชุมสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่สอง ในการนี้ผู้อำนวยการกองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง ได้ปลูกต้นรวงผึ้ง ซึ่งเป็นต้นไม้มงคล และเป็นต้นไม้ประจำพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ บริเวณหน้าสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่สอง และได้ร่วมรับประทานอาหารกลางวันกับเจ้าหน้าที่ ค่ะ สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่เจ็ด จัดอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรการเสริมสร้างความเข้มแข็งองค์กรผู้ใช้น้ำ ชลประทานระบบส่งน้ำพร้อมอาคารประกอบฝั่งซ้าย โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยตาเปิดอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดมุกดาหารค่ะ วันพฤหัสบดีที่ สอง กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบนาฬิกา นายสาธรสาธุภาค ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่เจ็ด มอบหมายให้นายอัสดรคำแน่น นายช่างชลประทานปฏิบัติงาน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ หลักสูตรการเสริมสร้างเข้มแข็งองค์กรผู้ใช้น้ำชลประทาน ระบบส่งน้ำพร้อมอาคารประกอบฝั่งซ้าย โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยตาเปิดอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดมุกดาหาร เพื่อให้เกษตรกรในพื้นที่ สามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง และองค์กรผู้ใช้น้ำชลประทานต่อไป ณ โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยตาเปอะอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดมุกดาหาร ระบบส่งน้ำพร้อมอาคารประกอบฝั่งซ้าย โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยตาเปอะอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตั้งอยู่ที่บ้านตาเปอะ ตำบลบ้านค้อ อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร แผนการก่อสร้าง สี่ ปี ตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก พื้นที่ชลประทาน เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบ ไร่ ราษฎรได้รับประโยชน์ สองร้อยสี่สิบ ครัวเรือน
ค่ะ กองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง ประชุมแก้ไขปัญหาด้านสินทรัพย์และการบันทึกบัญชีค่ะ
วันพฤหัสบดีที่ สอง กรกฎาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสี่นาฬิกา นางอัมพร ศรีสมานุวัฒน์ หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป จัดประชุมเรื่องแก้ไขปัญหาด้านสินทรัพย์และการบันทึกบัญชี โดยมีผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างที่ หนึ่งถึงสิบหก และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีนายอธิวัฒน์ โยอาศรี ผู้อำนวยการส่วนพัฒนาระบบพัสดุ เป็นผู้บรรยายแก้ไขปัญหาด้านสินทรัพย์และการบันทึกบัญชี ตามข้อสังเกตหรือรายงานข้อเสนอแนะของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ณ ห้องประชุมกองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง อาคารฝ่ายวิชาการ ชั้น สิบเอ็ด กรมชลประทานสามเสน กรุงเทพมหานคร
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ตามลิงก์ที่อยู่ตรงนี้นะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ขอบคุณค่ะ